สวัสดีครับพบกับซีรีส์นะครับการสะสมธนบัตร ในวันนี้นะครับ เรากลับมาพบกันในธนบัตร ห้า บาทแบบที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยธนบัตร ห้า บาทแบบที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เรียกว่าเป็นธนบัตรที่แสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากนะ เรียกว่ามีลวดลายที่สวยงามนะครับนำลายไทยและสถาปัตย ปัตยกรรมไทยนะครับที่โดดเด่นที่เป็นศิลปะประจำชาตินะครับมาแสดงสำคัญในแบบที่ สิบเอ็ด นี้นะครับจะมี นะครับ ราคาแต่ละ รุ่น แต่ละมีราคาชนิดราคา ห้า ชนิดราคาด้วยกัน ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันที่ ห้า บาทนะ ธนบัตร ห้า บาทที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับออกจะเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ม่วงอย่างที่เราเคยเห็นธนบัตรในปัจจุบัน นะครับ โดย เป็นธนบัตรที่ จัดพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศออกใช้นะครับวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ขนาดของธนบัตรนะครับมี ขนาด หกจุดเจ็ดห้า คูณ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ลายน้ำนะครับลายน้ำภาพด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับทรงเครื่องแบบ บรมขัตติยราชภูธิยาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์คุยนะครับ ด้านหลังจะเป็นภาพพระที่นั่ง อาภรณ์พิโมกปราสาทนะครับในพระบรมมหาราชวัง นะ วันที่ ออกใช้ธนบัตรนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับธนบัตรนี้จะมีอยู่สองลายเซ็นด้วยกันก็คือ ลายเซ็นของ มีสองลายเซ็น สองรุ่นนะ เอ่อคือมีรุ่นเดียวแต่มี ลายเซ็นสอง สองแบบนะครับคือ ลายเซ็นของหมวด ศูนย์ เอ กอไก่ถึง เจ็ด ซี คอควาย นะครับกับหมวด ศูนย์ เอส พอพานถึง หนึ่ง เอส พอพานจะเป็นลายเซ็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือคุณส วินิจชัยกุลนะครับ กับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะเป็นคุณบ๊วยอึ้งภากรนะครับ ราคาเนี่ยก็ราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับหลักเก้าสิบบาทจนไปถึงห้าร้อยบาทเลยถ้าเป็น ยู เอ็น ซี แบบสวยงามนะครับแบบหายาก นะ อีก ลายเซ็นหนึ่งนะครับ อีกลายเซ็นหนึ่งจะเป็นหมวดของ เก้า ซี คอควายถึง หก อี จอจานนะครับกับ หนึ่ง เอช พอพาน หมวดนี้นะครับจะเป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของคุณสวินิจชัยกุลอีกเช่นกันครับและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะเป็นคุณพิสุทธิ์ นิ่มมาน เหิม นะครับ ถ้าพูดถ้าพูดนามสกุลผิดหรือชื่อผิดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกราคาไปแล้วราคาตั้งแต่เก้าสิบบาทจนไปถึงห้า ห้าร้อยบาทเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสภาพไม่สวยงามนักก็อาจจะลดหลั่นกันไปอาจจะ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ แต่ยิ่งถ้าเป็นเลข เลขเรียงเลขเรียงสวยเจ็ด เจ็ด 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 นะครับเก้า เก้า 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 ศูนย์ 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 ราคาก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับราคาพวกนี้จะแพงมากนะครับในเลขเรียง เลขเหล่านั้น นะจะยิ่ง เพิ่มปริมาณ ให้ราคาสูงยิ่งขึ้น นะครับ แบบที่สิบเอ็ดนี้นะครับ แบบที่สิบเอ็ด นี้นะ สีของแบงค์ ห้าบาทนะจะเหมือนกับ สีของแบงค์ห้าร้อยเลยสีออกม่วงนิดหนึ่งนะครับแต่แบงค์ห้าร้อยเนี่ยจะมีลวดลายที่เรียกว่า มากกว่า นะครับมากกว่า ห้าบาทเป็นหนึ่งใน เรียกว่าธนบัตรอีกแบบที่น่าสะสมนะครับ นอกจากธนบัตรสิบบาทแบบที่สิบเอ็ด นะ คืออันนี้น่าสะสมเหมือนกันนะครับ ใครมีไว้คือคอลเลกชันทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามีไว้อย่างละใบเนี่ยแล้วก็สะสมเป็นงานอดิเรกแล้วก็เวลา ว่างๆเรามานั่งเปิดดูเนี่ยเราก็จะ รู้สึกดีนะนะครับ แบงค์ห้าบาทอันนี้ ถือว่าสวย มากนะครับ การสะสมธนบัตรนะครับ ถ้าใครที่อยากที่จะสะสมหรือเอ่ออยากที่จะเข้ามาสะสมเนี่ย ก็เริ่มจากการ นะครับ เปิดดูความรู้นะครับ จากเว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ นะ เป็นเว็บไซต์ของ ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ลองลองเข้าไปเปิดดู นะครับ เราก็จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรนะ ว่าตอนนี้ธนบัตรเนี่ยมีออกมากี่แบบแล้วนะครับ แบบที่หนึ่งเป็นรูปแบบไหน แบบที่สองเป็นรูปแบบไหน แบบที่สามเป็นแบบไหนนะครับ พอเราได้แบบของแต่ละธนบัตรแล้ว เราก็ลองเอา ธนบัตร ชื่อธนบัตรเหล่านั้นนะแบบที่สิบเอ็ด ห้าบาทแบบที่สิบเอ็ด ไปเสิร์ชหาข้อมูลนะครับ เพื่อดูว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว นะ มันเป็นการเรียกว่า คือเมื่อเราชื่นชอบอะไรแล้วเนี่ย เราก็ลองศึกษาลองดู และเราจะเห็น ถึงเรื่องราวของแต่ละธนบัตรเหล่านั้นนะครับ ความเก่า ตอนนี้ ตอนนี้ ราคาของธนบัตรเหล่านั้นในวงการการสะสมมีราคาประมาณไหนเท่าไหร่ เพื่อว่าในภายภาคหน้าถ้าเราต้องการที่จะ สะสมเราก็จะ ได้ไปหา ซื้อนะครับ หาดู ธนบัตรเหล่านั้น นะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความรู้เหล่านี้นะครับ มันจะทำให้เราไม่โดนมิจฉาชีพที่แฝงมา ในทุก วงการในทุก กิจกรรมเนี่ยหลอกนะครับ คือมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะ สร้าง สิ่งเหล่านี้รู้ว่า ราคาของธนบัตรไหน ราคาขึ้น หรือมีมูลค่าสูง ก็พยายามปลอมแปลงใช้วิธีการอัน ไม่ดีในการปลอมแปลง เพื่อหลอกขายให้กับนักสะสมหน้าใหม่หรือนักนักสะสมที่สนใจนะครับ นะก็ต้อง ตรวจสอบและดูให้ดีๆ นะครับ และเราก็จะได้พบความมหัศจรรย์และก็ เรียกว่าพบว่าเฮ้ย ธนบัตร แบบเดียวกันเลย แค่ต่างตัวเลข ต่างลายเซ็นทำไมราคาถึงต่างกัน สิบเท่า ยี่สิบเท่า เพราะอะไร นะครับนี่คือ ความสวยงาม นะนี่ พอเริ่ม เริ่มเรียกว่า ศึกษาข้อมูลเรียบร้อยนะครับก็ค่อยๆเข้ามา เริ่มจากสะสมธนบัตรแบบปัจจุบันก่อนนะครับ เก็บเก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ดูเก็บไว้ชม นะ เท่าที่ผมเปิดดูธนบัตรเหล่านี้ นะครับ เปิดดูตามเว็บไซต์ตามหน้า ต่างๆรวมถึงเข้าไปดูในกลุ่ม นะครับที่เขาแลกเปลี่ยนสะสมกันแล้วก็ผมก็จะเห็นว่า แต่ละคนก็จะ เก็บธนบัตรในหลายๆแบบบางคนเป็นนักลงทุนที่เก็บสะสมธนบัตรเอาไว้จัดจำหน่ายในภายภาคหน้าเอาไว้ขาย นั่นก็คือ หนึ่งใน การเป็นนักลงทุนของเขานะครับอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้สะสมอยากจะได้แค่อย่างละใบ เอาไว้เป็นคอลเลกชันไว้สะสมนะครับ ซึ่งก็ แตกต่างกันไป นะโอเคขอจบธนบัตร ห้าบาทแบบที่สิบเอ็ดไว้ณที่นี้ครับ